หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้รีวิวการ์ดแวนการ์ดเซต Ragnarok นี้ไปนะครับผมวันนี้เราก็จะมาจัดกิจกรรมแจกการ์ดเซตนี้นะครับผมห้าชุดด้วยกันเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เป็นเจ้าของแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันครับผม กติกาในการร่วมกิจกรรมนะครับง่ายๆเลยคือ Ragnarok เนี่ยมันเป็นเกมที่อยู่กับเรามาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีความประทับใจส่วนตัวเกี่ยวกับเกมนี้เพราะฉะนั้นนะครับแค่คุณเข้าไปคอมเมนต์ในลิงก์ที่ร่วมกิจกรรมนะครับว่าคุณประทับใจอะไรใน Ragnarok นะครับจะเป็นความประทับใจครั้งแรกในวัยเด็กหรือจะเป็นความประทับใจในปัจจุบันหรือว่าคุณเพิ่งมาเล่นอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาคัดคอมเมนต์ที่โดนใจที่สุดนะครับห้าคอมเมนต์เพื่อส่งของรางวัลไปให้ที่บ้านเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ความประทับใจของผมแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับ Ragnarok คือผมเนี่ยเล่น Ragnarok ครั้งแรกนะครับตอนโอ้โหเด็กมากๆจำได้ว่าสิบกว่าขวบเท่านั้นเองนะสมัยประถมเลยซึ่งตัวละครตัวแรกที่ผมเล่นนะครับก็คือ Archer หรือว่านักธนูนั่นเองแต่ว่านักธนูของผมนะครับซึ่งตอนเข้าเกมนะครับเขาก็จะให้ตั้งชื่อใช่ไหมครับแล้วด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นน่ะเขาเขียนว่ากรุณาตั้งชื่อใช่ไหมผมก็นึกว่าให้เขาอะตั้งชื่อผมผมก็เลยเขียนไว้ว่าเด็กชายสุภเลิก <laughs> ก็นามสกุลเลยครับเพราะฉะนั้น Archer ผมอะก็จะเป็นชื่อผมนามสกุลผมเลยนะตอนนั้นตอนเด็กๆและเท่านั้นยังไม่พอครับผม Archer ของผมนะครับอัพวิทครับผมหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยอัพวิทได้ยังไงใช่ไหมคือสมัยก่อนนะด้วยความที่เราเป็นเด็กนะเราไม่รู้ครับว่าอะไรมันทำอะไรได้แล้วมันไม่ได้มีไกด์เยอะเหมือนสมัยนี้ทีนี้เนี่ยพอเรา level up เนี่ยเวลาเป็น skill เนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว skill เรารู้ว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหมครับแต่ว่าตัว status เนี่ยผมไม่รู้มันทำอะไรได้ใช่ไหมด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ลองเอาเมาส์ไปชี้แต่ละ status ดูครับว่าเออ status นี้มันคือความอะไรเช่น strength มันเขียนว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเอออัพไปแล้วมันแข็งแกร่งแล้วมันจะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ agi ความว่องไวอัพแล้วจะยังไงอะเดินไวขึ้นเหรออันนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กนะแล้วก็ความแม่นยำก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอีกนะโชคลาภก็แบบอัพแล้วมันจะโชคดีมันไม่น่าจะเกี่ยวนะโอ้โหตอนนั้นคือแบบคิดเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะและสุดท้ายก็มาจบที่วิทย์ครับเพราะวิทย์เขียนว่าพลังชีวิตครับผมเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าอัพอันนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับผมก็เลยกดวิทย์ยาวๆเลยครับตอนนั้นนี่คือโอ้โหอย่างที่บอกครับเด็กมากๆนะเพราะฉะนั้นอาร์เชอร์ผมก็เลยเป็นอาร์เชอร์ที่ทั้งชื่อจริงแถมอัพวิทย์อีกด้วยนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมแบบเล่าให้คนดูฟังใน stream กี่รอบก็มีแต่คนหัวเราะทุกรอบเลยนะครับแต่ก็เป็นความประทับใจส่วนตัวของผมครั้งแรกนั่นเองครับแล้วความประทับใจของคุณล่ะครับผมคืออะไรก็ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะครับจะคอมเมนต์ยาวอะไรเดี๋ยวผมมาล่างไล่อ่านครับอ่ะสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร่วมกิจกรรมนะครับไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะจ๊ะเข้าไปร่วมกิจกรรมในลิงก์ได้เลยนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ความประทับใจของคุณไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากเป็นเจ้าของนะแล้วเดี๋ยวอีกสามวันนะครับผมจะมาคัดเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจนะครับมาแจกนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปคอมเมนต์ในลิงก์ที่ปักหมุดนะไม่ใช่คอมเมนต์ในนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครอยากเป็นเจ้าของการ์ดแวนการ์ดเซตนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่เว็บ Kit and Kit หรือว่าจะเป็น B2S ร้านในอิน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ ซีเอ็ด Book นั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย